อ่าหัวแคนสาขาสองครับตาก็ครับยังไงครับเอ็นเก้าสี่เหมือนกันครับผมจังหวะนี้ครับลากหัวไปครับหัวแตกยังไง
เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย
โอเคครับผมก็ขอกลับสวัสดีครับผมวันนี้มีเด็กกระโปกนะครับมาท้าตาก๊อตหนึ่งหนึ่งครับผม เรามาดูครับผมเอตาก๊อตนะครับผมหัวแคนสาขาหนึ่งสาขาสองนะครับ เจอกับเด็กกระโปกครับรอดูครับเด็กกระโปกยังไงจังหวะนี้ครับสับยิงครับ เอ เอ็น เก้า เอ เอ็น ครับ เอ เอ็น เก้าสี่ครับเหมือนกันครับผม ฝั่งตรงข้ามก็ เอ็น เก้าสี่ รู้สึกว่าเด็กคนนี้อยู่แคน เฮก เฮกที เอ็ก ที เจ็ด อีสปอร์ตจ้า เอ็ก ที เจ็ด อีสปอร์ตนะ เอ็ก ที เออนั่นแหละอ่าหัวแคนสาขาสองครับตาก็ครับยังไงครับเอ็นเก้าสี่เหมือนกันครับผมจังหวะนี้ครับลากหัวไปครับหัวแตกยังไง ไอ้น้อง ชีวิต ยังมีค่าอย่างบาซ่ากับตาก๊อตกูบอกเลย <laughs> หัวแตกไปหนึ่งครับผม อืมเป็นไงอะครับ ร้องดิครับร้องโปยสัตว์ <laughs> ใจเย็น เอาครับผมมาครับตอนนี้ฝั่งนี้ยังไงครับผมใช้ลูกซองควงครับผม skin มีหรือเปล่าลูกซองควงอะ โอ้โห skin ก็ไม่มีโอ้กระโปกจริงๆครับผม <laughs> หยอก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 ไม่มีลาม่าแล้วครับคลิปนี้ไม่มีลาม่าครับ สร้างเพื่อความสนุกและเพื่อความบันเทิงนะครับผมแต่ก็ใช้ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับปืนระยะชาร์จนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับน้องที่ช้าจริงนะครับใช้ลูกซองควงนะครับผมไอออไม่จำกัดนะครับจังหวะนี้เงินเริ่มต้นที่พันห้าครับผมเออ หนึ่งหนึ่งนะครับผม คือเรื่องของเรื่องคือประเด็นที่ว่าเขาจะมาที่เขามาดวลกันก็เพราะว่า เด็กคนนี้อ่ะ ไอ้น้องคนนี้ น้องคนเนี้ย มันมามันเล่นสี่สี่ใช่ไหมแล้วสุ่มไปเจอ จังหวะนี้เดี๋ยวก่อนจังหวะนี้ยังไงครับกระโดดยิงครับ เอ็ม พี สี่สิบ โดนไปครับเกือบแตก ไปดูฝั่งดาคอสดีกว่าครับผมโหมันกว่าเยอะ ยังไงครับ เอ็ม พี สี่สิบ จังหวะนี้ครับตั้งให้ว่าปิดไปครับเหยียบร้าย เอามามาต่อต่อเรื่องของเรื่องก็คือเด็กคนนี้คือตาคอสสุ่มสี่สี่ใช่ไหมแล้วไปเจอเด็กคนนี้อยู่ในทีมเดียวกันมันบอกว่าคาบุกิ เล่นไก่จังอะไรอย่างนี้กระโปกอย่างงี้เออแต่ก็ว่าเขาพูดอย่างนี้หนึ่งหนึ่งกันเลยดีกว่าไหมคือเลยรู้ไปเลยว่าคาบุกิหรือว่าจะอาเอสจานก๊อตเนี่ยนะ จะไก่ตามที่มันพูดหรือเปล่าเออให้รู้กันไปเลยจังหวะนี้ปีที่ศูนย์ลากหัวไปคือไม่โดนครับผมจังหวะนี้ยังไงเข้าชาร์จครับลูกซองควงเรียบร้อยครับผมสังหารไปได้สองต่อศูนย์ครับซ้ำศพด้วยครับจังหวะนี้หมกเม็ดเลยครับ <laughs> เม็ดหมดหมดแม็กเออไม่ใช่หมกเม็ด หมดแม็กครับผมสองศูนย์ครับจังหวะนี้ เออก็ถามนี้นะครับเรื่องของเรื่องที่ว่าเขามาดวลหนึ่งหนึ่งกัน นะครับผม เด็กคนนี้มันปากมันปากดีไงปากดีจัดไงต้องจัดให้มันทักหน่อยอะปากดีเกิน นะครับ เอาครับจังหวะนี้ครับยังไงครับผมอยู่ใกล้ๆลูกซองกุลูกซองยาวครับ เอ็ม พี สี่ศูนย์ครับเปรียบร้อยหัวแตกไปครับผมสามศพด้วยครับผมจังหวะนี้ตาก็นำไปสามศูนย์แล้วนะครับ นี่โดนไปยังไงครับตาก็ต่อครับผม เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับจังหวะนี้ เข้าใครเลยดีกว่าแต่ก็บอกว่าไม่รอช้าแล้ว โอ้โหโอ้โหหัวแตกครับผม เอ็ม พี สี่สิบ จังหวะนี้ สี่ศูนย์แล้วครับผมโอ้โหหน้าโหอย่างเฟี้ยวครับจังหวะนี้ เหยียบลายครับผมสี่ต่อศูนย์ครับจังหวะนี้ตาก็นำไป อาโหลฝากไปถึงหัวแคนแคนนี้ด้วยนะครับ X ที เจ็ด E Sport นะครับฝากถึงหัวแคนแคนนี้ด้วยถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับติดต่อผมมาได้ครับหลังไมค์นะครับติดต่อมาทางเฟซหรือทางเพจก็ได้นะครับฝาก ฝาก ยังไงอะตะเตือน ตักตักเขาเรียกอะไรตักเตือนเด็กคนนี้ด้วยนะครับ นิสัยไม่ดีนะครับพูดจาไม่สุภาพนะครับกับผู้ใหญ่ ไม่เคารพรุ่นพี่นะครับผมเที่ยวไปด่าคนอื่นไปทั่วนะครับฝากถึงหัวหน้าแคน เอ็กซ์ ที เจ็ด E Sport ด้วยนะครับผม ก็ติดต่อมาได้นะครับอยากจะรู้รายละเอียดอะไรอะไรยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ไม่โอเคนะครับอย่างนี้ถ้ามีลูกแคนอย่างนี้ถ้าผมมีลูกแคนอย่างนี้ผมเอาออกแล้วครับไม่ไม่เอาไว้ครับผม มันจะทำให้ชื่อเสียงของแคนเราเสียไปได้นะครับผม ถ้ามีเด็กในแคนแบบพูดจาไม่ดีเที่ยวไปด่าไปดูถูกของเขาดูถูกเขาไปทั่วนะครับไม่โอเคนะครับอย่างนี้ ก็เลยวันนี้จานก๊อตนะครับหัวแคนสาขาสองมาจัดเด็กปากดีให้ครับผม ให้มันรู้ไปครับว่าเด็กปากดีเจอของจริงเป็นไงเออ เดี๋ยวชื่อคลิปนี้ผมจะตั้งเด็กปากดีเจอของจริงอ่า นะครับ เด็กปากดีเจอของจริงเอเดจานก๊อตเออเอานี้เลยชื่อคลิปเลยนะครับ โอเค ระหว่างนี้เราไปชมโฆษณากันก่อนครับผมไปครับชมโฆษณากันก่อน
ใครที่มองหาร้านเพชรดีๆต้องร้านนี้เลย รวดเร็วทันใจไม่โกงไม่เกรียนรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านเปิด เก้าโมงเช้าถึงห้าทุ่มเลยทีเดียวรับรองจากประธานสำนักหงส์ครับผม
เอาครับผมจังหวะนี้ครับวงก็บีบมาแล้วนะครับผม ฝั่งข้างบนยังไงครับยังอยู่บนบ้านอยู่โอ้อยู่ลงข้างล่างเลยครับจังหวะนี้ ไอเด็กคนนี้มันเหลี่ยมเยอะจังวะไอ้เเจอจานก็นะครับปิดไอวอลไปครับหนึ่งลูก เออเอาเอาขังแม่งเลยแล้วก็ขังแม่งเลย มันจะออกไปไหน ออกมานี่ครับหมอกครับเรียบร้อยเสียชีวิตครับอย่างโง่เลยครับผมจังหวะนี้ อืมให้หลวกหัวใจเข้าไปด้วยห้าศูนย์แล้วครับตอนนี้ตาก๊อตนำไป เอาครับจังหวะนี้ครับเจอกันแล้วครับลูกสองควงเอ็มพีสี่ศูนย์เรียบร้อยหัวแตกครับจานก๊อตอือหือ จังหวะนี้ครับจานก๊อตหัวแตกเลยครับโดนสองนัดจอดเลยครับจังหวะนี้ห้าต่อหนึ่งครับผมจังหวะนี้ ไหนครับจังหวะนี้ครับยังไงครับ เอาเจอแล้วครับอยู่ข้างในครับจังหวะนี้ ดาคอตโดนทักทายไปหนึ่งดอก เอาแล้ววะเอาแล้ววะ ยังไงครับห้าต่อหนึ่งครับจังหวะนี้ เอลูกซองลากกันไปครับจังหวะนี้ตั้งไอ้วอลปิดไปครับเกือบครับผมเกือบบักไอ้วอล รู้สึกฝั่งนี้ถอยออกมาครับจังหวะนี้ครับตาก็ใช้ปืนพกยิงนะครับ เอาครับปืนพกโอ้โหอย่างหยามเลยครับจังหวะนี้ หัวแตกแล้วจันก็หัวแตกนะยืนอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหเจ็บไปเหมือนกันนะครับครึ่งหลอดเลยครับเมื่อกี้ แต่ไม่โดนหัวนะครับตาก็เอ็มพีที่ส่วนเข้าชาร์จหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับ เปลี่ยนเป็นลูกซองหรือเปล่าจังหวะนี้ครับหัวเต็มๆครับโอ้จะชุบเออน้องอือเอาให้มันชุบ ว่าตาก็แตกเหรอ ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหยังไงครับจังหวะนี้ยังมีโอกาสให้น้องมันชุบตัวขึ้นมาครับ ยังให้โอกาสน้องมันนะครับผมตาก๊อตนะครับผมเมื่อกี้ ให้โอกาสน้องมันขึ้นชุบขึ้นมาใหม่นะครับ ยังไงครับปิดไอ้วอลขังตัวเองอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ จะแตกหรือเปล่าครับ เรียบร้อยหัวแตกครับจังหวะนี้ครับอกต่อหนึ่ง โอเคครับมีอีกรอบนะครับผมเออ แบบชิวๆเลยครับเมื่อกี้แบบยืนยิงแบบ สบายสบาย <laughs> มาครับฝั่งนี้ก็ลูกซองควงสองก็บอกเหมือนเดิมนะครับผม ของตาก็ก็เหมือนเดิมปกทุกอย่างนะครับ เอ็ม พี ที่สวยกับลูกซองควง ออกมาแล้วแต่ก็เอ้ยเกือบแตกไปครับผมแต่ก็จะเกือบแตก <laughs> เรียบร้อยครับตาก๊อตครับ ล้มไปครับผมสองต่อหกนะครับผม ตาก๊อตมันไม่ยอมไม่ยอมปิดจบอะครับคือแบบยังไงอะ <coughs> คือปล่อยให้น้องมันก่อนไงงอนแบบอ่อนข้อให้น้องมันอะแบบผมดูออกเลยว่าตาก๊อตยังไม่เอาจริงนะครับผม ดูเลยว่าไม่เอาจริงนะยังไม่เอาจริงนะ ตาก๊อตมันเหมือนกับมันอ่อนให้น้องมันอยู่นิดนิดนึงอะ ถ้าคนเรานะครับถ้าไม่อ่อนให้น้องมัน คนเราคงไม่ปล่อยให้น้องมันจุบตัวขึ้นมาหรอกนะครับเมื่อกี้ เจอเลยครับ เอ็ม พี สี่ศูนย์สอง ก็บอกครับจังหวะนี้ยังไง ยังไงครับลูกซองควงกับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับรอดูครับ เอาครับผมลูกซองควงกับ เอ็ม พี สี่สิบ ครับจังหวะนี้ ไอหัวลั่นครับผมจังหวะนี้เกือบแตกไปครับ หัวลั่นบอกเลยครับหัวลั่นครับ เกือบแตกไปครับผมจังหวะนี้ น้องมัน ไม่เงยหยบหลังไอ้บอเกินบางที ออกมาบ้างก็ได้เอ้ยหลังไอ้วอลเลย อย่าแอบเกินหลังไอ้วอลนะ โอ้แตกครับโอ้โหไม่แตกนะครับสามต่ออกครับจังหวะนี้ น้องมันเริ่มตีไกลแตกเริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับผมสามต่ออกแล้วนะครับห่างอีกสามคิวครับจังหวะนี้ เอ็ม พี สี่ศูนย์ลากไกลหรือเปล่าจังหวะนี้ครับยังไม่โดนครับผม จะรอดหรือเปล่าจานก๊อตกูดูท่าทางแล้ว โอ้หัวลั่นไปครับโดนหัวไปหนึ่งนัด คนละครึ่งหลอดครับจังหวะนี้ผัดกันยิ้มผัดกันแย้มครับ เอาว่าลูกซองควงกับ เอ็ม พี สี่ศูนย์ ครับจังหวะนี้ระยะใกล้นี่เข้าไม่ได้เลยนะหัวแตกแล้วก็เว้ยลูกซองควง จะปิดไอ้วอยอีกแล้วจะแอบหลังไอ้วอยอีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย ตาก็ไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้เด้าดันเลยครับ ปิดช็อปเลยดีกว่าตาก็เอ้ยปล่อยไว้นานๆรู้สึกเป็นเรื้อรังครับ จังหวะนี้ครับยังไงครับตาก็บุกรัวๆครับไม่รอช้าครับยังไง ยังไงตากดเข้ารัวๆครับจังหวะนี้หลังไอ้วอลรัวๆครับฝั่งรู้ครับแม่งยังแอบเหมือนลูกอีดอกเลยครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม ช้ำไปเลย ยังยังยังตากดยัง กูว่าโดนยิงแตกไอ้ตากดกูอะ ยิงดิ เรียบร้อยยังไง เอาเอาเอา เอา เอายังไงแต่เขาจะทำอะไรของเขา <laughs> แตกเรียบร้อย <laughs> โอเคครับผมจบแล้วนะครับหกต่อสามนะครับเออเจ็ดต่อสามนะครับก็ก็ จากจัดการเด็กปากดีไปได้นะครับผมโอ้หลาบเก็บเก็บหลาบหรือยังครับผมก็ฝากไปถึงหัวหน้าแคน เอ็กซ์ ที เจ็ด eSport ด้วยนะครับฝากดูแลเด็กคนนี้ด้วยครับอย่าให้เที่ยวไปด่าคนอื่นไปทั่วนะครับไม่โอเคนะครับอย่างนี้ ก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊กรู